พร้อมนะ
ค่ะ
3 4สวัสดีครับ ผมโค้ชต้น
สวัสดี เอาใหม่แล้วกันเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีครับ ผมโค้ชต้น
สวัสดีค่ะครูก้อยเคลลี่ค่ะ
กับเพจของเรานะครับ ออนไลน์มือใหม่ทำไงดีวะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันนะครับ มือถืออะไรที่คุณน่ะสามารถเอาไปทำคลิปได้เลย เอาไปทำไลฟ์ได้เลย ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากครับ จากที่เราได้ประสบการณ์มา นั่นคือมือถือรุ่นนี้ครับ vivo ครับ vivo นะครับ รุ่น V17 ครับ V17 อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ แชร์ฟรีเลยนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไร เพราะว่าคุณดูนะครับ มีคนไลค์เพจเรา ยังไม่ถึง 500 คนเลย ไม่มีใครมาจ้างแน่นอนนะครับ เพราะงั้นคุณมั่นใจได้ว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ย work ครับ และราคาประหยัดนะครับ
โอเค ก็ขอเมาส์ก่อนแล้วกันเนาะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมาเลือกมือถือรุ่นนี้นะคะใช่ก็ตอนแรกเราก็ไม่รู้จะซื้อมือถือรุ่นอะไรดีที่เราจะเหมือนกับไลฟ์ถ่ายรูปให้มันสวยโดยที่แบบว่า
อืมอืม
เราแบบไม่ต้องจัดแสงเยอะหรือว่าถ้าแสงน้อยอยู่ในที่มืดตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้หน้าเราสว่างสวยมันจะเป็นมือถือรุ่นไหนเนาะอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็เป็นผู้หญิงเนาะเราก็อยากจะเหมือนกับแบบให้รูปมันออกมาแบบหน้าใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ไปสืบ search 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 มาก็ค้นหามา ก็มาสรุปตกลงที่ vivo V17 อันนี้นะคะ ตอนแรกอะสิ่งแรกเลยที่ก้อยเลือกก็คือว่า รูปค่ะ
อืม
รูปแล้วก็ภาพถ่ายที่จะออกมาว่ามันจะเป็นยังไงนะก็คือมันจะออกมาแบบหน้าใส หน้าเนียนอะ
อืม
แล้วก็ยิ่งถ้าถ่ายกลางแจ้ง outdoor เงี้ยหน้ามันก็จะใสมันก็แบบ คือพวกรอยดำรอยด่างมันก็ไม่ค่อยเห็นนะไม่รู้ทำไมแล้วตามันก็จะแป๋วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วถ้าเราถ่ายตอนกลางคืนที่แสงไม่พออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เหมือนกับจะมีการปรับแสงให้หน้าเราก็จะไม่มืดมันก็จะสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม อืม อืม
เลือก V17 นี้นะคะแล้วตอนที่ไปซื้อเล่าเลยแล้วกันนะตอนที่ไปซื้อเนี่ยคือเราก็ไม่มั่นใจนะคะเพราะว่าเราไม่รู้เทคโนโลยีไม่รู้ว่าทำยังไงเลย
อืมเออ อืม ใช้แต่ iPhone มาตลอดเออ
ใช่ ใช้แต่ iPhone มาตลอดแต่เราก็อยากจะได้ที่เราจะอยากจะมาทำไลฟ์คือตอนนั้นคิดแล้วว่าอยากทำอยากทำจริงจังอยากทำแบบให้มันเหมือนกับ ให้อุปกรณ์เนี่ยเป็นเหมือนกับช่วยเราทำงานทำคลิปลงออนไลน์ในโซเชียลมีเดีย นะให้มันแบบว่า
อืม
คล่องแคล่วคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ไม่ต้องปรับแสงปรับอะไรมาก
อืม อืม
ก้อยก็เลย ชวนพี่ต้นไปดูที่ห้างสรรพสินค้า
เออ อืม
เราก็ไปดูเพื่อเราจะได้ไปลองไงเพราะเราดูใน
มาไปนี่แหละบอกไปเลยไปนี่เดอะมอลล์
เราไปเดอะมอลล์ เราก็เลยก้อย
งามวงวานใช่ไหม
ค่ะก้อยก็เลยชวนพี่ต้นมาที่เดอะมอลล์งามวงวานกันเพื่อจะไปดูไปเปรียบเทียบรุ่นเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆว่าจะเป็นยังไง
อืมอืม อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เรา
zero เลยไม่รู้อะไรเลย
ใช่เราไม่รู้จักเลย vivo oppo หรือรุ่นไหนอะไรยังไงเรา
ใช
ไม่รู้เลยค่ะก็ลองใช้ลองดูที่ร้านเขาอะค่ะ
่ อืม
ก้อยก็โอเคละ เห็นว่าหน้าใสดีนั่นนู่นนี่เรื่อง memory เรื่องอะไรเนี่ยก็ให้พี่ต้นช่วยดูให้นะคะเดี๋ยวให้พี่ต้นแชร์ในหัวข้อต่อไปเนาะเรื่องว่ามันเมมเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม อ่า
แล้วคราวนี้พอเราซื้อมานะคะก็น้องที่เป็นคนขายอ่ะก็น่ารักมากเลยนะก็แนะนำเราดีมากแล้วก็ของแถมเยอะมากๆของแถมเยอะมากๆเลยค่ะอ๋อถือแบบกัน3ถุงอ่ะของแถม
อืม เนี่ยมีอันนี้หนึ่งอัน
ใช่ มีลำโพงนี่หนึ่งอันแล้วก็ลายแล้วก็ลำโพงอันยาวๆอีกหนึ่งอันนะคะเป๋าคือจำได้ว่าถือกัน3ถุงอ่ะ
นี่ ใช่
คือกล่องอันเนี้ยอยู่1ถุงแล้วอีก2ถุงอะคือของแถม
เป็นของแถม
ใช่เลยก็เลยซื้อมาตอนแรกก็ซื้อมาก่อน1เครื่อง
ใช่ซื้ออันนี้ซื้ออันนี้
ใช่ซื้อสีขาว
อันนี้สีขาวแล้วผมก็ลองเช็คดูว่าเฮ้ยถ้ามันดีเนี่ยเราอยากได้กล้องหน้าดีเพราะว่าเวลาจะมาทำคลิปทำไลฟ์อะไรล่ะเราอยากเห็นตัวเราที่กล้องหน้านะครับก็ปรากฏว่ากล้องหน้าเนี่ย ชัดมาก
อืม
แล้วเขาก็บอกว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่แบบว่าใส่เข้าไปในกล้องหน้าเรียบร้อยแล้ว แล้ว memory ก็256 กิกผมบอกเฮ้ยมันใหญ่นะเนี่ยแล้วก็เลยถามราคาว่าเท่าไหร่ 11,900 บาทประมาณ 12,000 ครับผ่อน 0% 10 เดือนได้นะครับผมบอกว้าวเฮ้ยไม่เจ๋งมากเลยผมก็เลย โห เอาเลยคุณก้อยซื้อเลยซื้อเลยก็กลับมาแล้วเอามาใช้นะครับก็ทั้งทำคลิปถ่ายรูปนะถ่ายรูปนี่นะมีทั้งแบบ
ค่ะ อืม
bokeh ก็ได้นะมันทำ bokeh ได้ด้วย
โบเก้คือแบบหน้าชัดหลังเบลอแล้วตรงหลังเป็นแบบไฟแตกๆเป็นเบลอๆอย่างเงี้ยค่ะโบเก้
แล้วก็ แล้วก็มี wide screen อีกกว้างกว่าเดิมนะที่สำคัญที่สุดครับเวลาถ่ายคลิปแล้วอ่ะหน้ามันเรียบเนียนไปเลยแบบว่าปรับแสงปรับทุกอย่างแบบธรรมชาติกำลังดีเลยอ่ะซึ่งผมจะบอกให้นะผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแต่ก่อนผมก็ใช้ iPhone ของผมเนี่ย iPhone 7 เนี่ย ผมว่ามันดีมากนะพอเอามาเทียบกันนะครับหน้าผมนี่มืดดำปีเลยอ่ะ แล้วมันดูไม่ได้เลยพอเทียบกัน2อันนะผมเลยแบบ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์เดียวอ่ะนี่ครับ ไปซื้ออีกสีหนึ่งมาเลยคนละอัน จะได้ไม่ต้องแย่งกัน ผมเลยไปซื้อสีน้ำเงินอีกอันนึงทันที
เออ
เราก็เลยได้ไอ้ของแถมเนี่ยไอ้เนี่ย2ตัว ลำโพงนี่อีก2ตัว power bank อีก2ตัว ที่สายชาร์จอีก2ตัวนะ
อ่า
โอ้โห คือของแถมเยอะมาก
ใช่
แล้วก็เอามาใช้ยิ่งใช้ยิ่งชอบ เพราะอะไร พอมาทำไลฟ์นะ ผมบอกให้ก็ง่ายมากเนี่ย หาไม้เซลฟี่มาอันนึง ตั้งไว้แบบนี้ เสร็จแล้วมีไม้ง่ายๆเนี่ย ซื้อใน Shopee ถูกๆ100-200 บาทง่ายๆเลยเสียบตรงนี้
ใช่
นี่
อ่าค่ะ
นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็เปิดเพจใน Facebook ของคุณแล้วก็กดไลฟ์ไปนะครับ แล้วก็ออกไปได้เลย แล้วหน้าก็ชัดเนียน แล้วก็สว่างแบบ 12,000อะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้เป็นโทรศัพท์นะครับ ใช้ได้เป็นทุกอย่างที่มันได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุด มันออกภาพออกมานี่แบบใช้ได้เลยอะคือถ้าคุณไม่อยากต้องลงทุนกล้องใหญ่แพงๆที่แบบจะต้องจัดแสงสวยๆอะไรนะ อันเนี้ยเจ๋งเลย
แล้วก็เวลาเราจะทำคลิปใน Facebook ง่ายๆนะคะ
อืม
อย่างก็เคยทำคลิป แชร์การทานถั่วแอลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆ ก็
อืม
ออกไปไลฟ์ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน แล้วก็ตั้งกล้องไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ่ายแนวตั้งก็ได้นะคะ
อืม
ถ่ายเสร็จปุ๊บ พอเราจะลง Facebook เราก็กด Facebook แล้วก็กด Edit เพิ่มตัวหนังสือ
อืม
แล้วก็โพสต์เลยแล้วก็ชัดมาก
อืม
แล้วขอบอกว่าคลิปนั้นนะมีเพื่อนถามมาด้วยว่าแบบ
อืม
เฮ้ยตอนที่แกถ่ายเรื่องกินถั่วแอลมอนด์อะ
เออ
แกใช้กล้องอะไรทำไมชัดจังไปใส่ฟิลเตอร์อะไรหรือเปล่าหรือเพิ่มแสงอะไรไม่ก็ถ่ายที่สนามหญ้าหน้าบ้านตอนแบบแดดเย็นๆหน่อยคือแดดมันก็ดีอยู่แล้ว
เออ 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 อืม อืม
แล้วก็กล้องมันก็ยังทำให้หน้าเราเนียนแล้วแบบ
ใช่
ลงเลยอย่างเงี้ยมันให้เราได้ทำจริงๆอ่ะ
อืม ได้
อืมค่ะ
ใช่ งั้น คลิปนี้นะครับ แชร์แบบว่าสำหรับออนไลน์มือใหม่ ที่กำลังอยากจะเริ่มต้น และอยากจะได้มือถือสักอันนึง ซึ่งแบบเฮ้ยใช้การได้จริงคุ้มค่า แบบว่าไม่แพงมากเกินไป แล้วสามารถมีฟีเจอร์ในการอัดคลิปได้ภาพดีไลฟ์ได้ภาพดีนะครับ ผมแนะนำเลยอันนี้ vivo เนี่ยนะครับ สุดยอด ผมซื้อมากันคนละอันเลย แล้ว อยากจะบอก <laughs> ไม่
ไม่ได้สปอนเซอร์นะ
ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับ นี่โฆษณาฟรี เพราะอะไร ผมอยากให้ออนไลน์มือใหม่ได้เริ่มในงบที่ถูกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และสามารถเริ่มต้นได้เลย และอันเนี้ยมันมีมากเพียงพอที่จะแบบสามารถสตาร์ทได้เลย หมายความว่าไง หมายความว่าคุณลงทุนนี้อันเดียว คุณเริ่มสตาร์ทธุรกิจได้เลย เปิดเพจได้เลย มีคลิปที่หน้าเนียนหน้าสวยได้เลย ไม่ต้องหน้ามืดๆ เหมือน iPhone นะครับ อาจารย์บัณฑิตบอกอะไรว่าอะไรรู้ไหมครับ iPhone อย่ามาโดนหน้ากู แม่งจริงนะครับหน้าแม่งมืดตื้อเลยครับ
อ่ะอีกอันนึงมีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่จะบอก ก็คือว่า ของตัวนี้นะคะ vivo ตัวเนี้ยกล้องหน้าจะอยู่ที่มุมนะคะ จะอยู่ตรงมุมเนี่ยค่ะมุมขวาบนนะคะ แล้วสำหรับออนไลน์มือใหม่นะคะ ก็ให้เอาสติกเกอร์มาติดใกล้ๆกล้องนะคะ จะได้รู้ว่ามองกล้องตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
นี่ของผมเป็นหมีของคุณก้อยเป็นรูปหัวใจเห็นไหมเนี่ยเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อเวลาเรามองกล้องเนี่ยเราจะได้มองที่รูกล้องเพราะว่าเวลาเรามองที่รูกล้องเนี่ยมันสำคัญมากเพราะเราเหมือนน่ะเอาตาสื่อตากับผู้ชมนะครับแล้วเราจะแบบเหมือนแบบได้สื่อสารกับเขาจริงๆเหมือนอยู่ด้วยกันเลยครับ
ใช่เลย ก็อย่าลืมมองกล้องตรงรูนะคะอย่ามัวแต่มองหน้าตัวเองนะ
ใช่เพราะเวลาคุณมองแต่หน้าตัวเองในจอเนี่ยแหละครับแล้วคุณไม่ได้ดูที่รูกล้องนะครับเวลาคนดูคลิปคุณหรือไลฟ์คุณน่ะตาคุณจะลอยลอยลอยเหมือนแบบ มองอะไรกูอยู่วะมองอะไรก็ไม่รู้
มองข้างๆมองข้างๆไม่ได้มองหน้าคนฟัง
เหมือนมองข้างๆอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้มองหน้ากันจริงๆแบบเนี้ยครับ
ค่ะใช่นี่ก็เทคนิคนิดๆหน่อยๆนะคะโอเค
ครับก็วันนี้ก็มาแชร์เท่านี้นะครับว่ามือถือที่ถ้าคุณจะคิดจะเริ่มอะไรอันหนึ่งก็อันเนี้ยเราพิสูจมาแล้วว่ามันใช้การได้จริงๆแล้วก็แบ่งปันแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆเลยไม่ได้ตังค์สักบาทแต่ก็มาเชียร์เขาขนาดนี้เพราะว่ามันใช้การได้จริงๆคุณดูนะครับคนไลค์แค่นี้ไม่มีใครมาจ้างหรอกครับรับรองได้ โอเควันนี้เท่านี้นะฝากแชร์นะหรือกดติดตามเพจของเราด้วยนะครับกับ
ออนไลน์มือใหม่
ทำไงดีวะแล้วเราจะมาตอบให้ว่าทำไงครับ
เย้
เย้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>